ก็คงเรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งเรื่องกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จบเนื้อหาบทที่ 2 กันไปด้วย ซึ่งในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทางเว็บ Official ก็ได้ปล่อย visual ที่เป็นการบ่งบอกถึงเนื้อหาของเรื่องราวในบทที่ 3 กัน ใน visual นี้เราก็จะได้เห็นรถคันใหม่และชุดใหม่ของบูนเรดที่แหล่งข่าวบอกกันว่าก็คือ Champion Carrier และร่างบูนเรดแชมเปี้ยนด้านหลังเราก็จะได้เห็นเงาของการประกอบร่างแบบใหม่กันด้วย ผู้บริหารคนใหม่ Dis Race และการกลับมาของ Mad Rex การกลับมาอีกครั้งของทกคิวอิจิโกซึ่งก็จะเป็นการครบรอบ 10 ปีให้กับทกคิวเจอร์และที่เด่นที่สุดก็คงไม่พ้นบูนออเรนจ์ที่อยู่กลางภาพกันเลย ซึ่งจากข่าวที่ผมได้มา เนื้อหาต่อจากนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวในอดีตของเกนบะกัน ทางเว็บ Official ก็ยังบอกอีกว่าบทที่ 3 นี้ก็จะเป็นหัวข้อของตัวตน แล้วก็ความตั้งใจ แล้วก็มาพูดถึงเนื้อหาของตอนนี้กันบ้าง ก็เริ่มเรื่องราวกันที่เหล่าบูนบูมเจอร์ทุกคนกำลังเตรียมตัวดูดอกไม้ไฟ แต่อิชิโร่ไม่ชอบไปที่ที่มีคนเยอะกันสักเท่าไหร่และเขาก็อยากจะกินลูกอมแอปเปิลทางฝั่งฮาชิเลียนที่แคนนอนบอกกำลังโดนกดดันอย่างหนัก เพราะพวกเขาเก็บเกียร์โซลินมาได้แค่ 0.03% เท่านั้นเอง ซึ่งเขาก็ได้นึกถึงแมดเร็กซ์กันแวบหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจใช้อาวุธสุดอันตรายที่มีชื่อว่าแจ็คกี้หอยหอยที่มีลักษณะคล้ายกับดาวเทียม และจะดูดเกียร์โซลินจากผู้คนเป็นจำนวนมาก รูปลักษณ์ของแจ็คกี้หอยหอยก็ต้องบอกว่าแอบอ้างอิงมาจากเซตตอนในชินอุลตร้าแมนกันเลยนะครับ ผมว่าใครที่เคยดูก็ต้องร้องออกกันอย่างแน่นอน พวกไทยะที่เห็นว่าแจ็คกี้หอยหอยกำลังเข้ามาใกล้โลก แต่ตอนนี้บูนบูมคาก็ยังไม่สามารถใช้เดินทางไปอวกาศได้ จึงมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือการตามหาแคนนอนบอกให้พบ ซึ่งพวกเขามีเวลาแค่ 62 นาทีเท่านั้น ระหว่างการค้นหาไทยะก็ได้มีการซื้อดาวเทียมเอาไปชนกับแจ็คกี้หอยๆกันด้วย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง จนกระทั่งชิราเบะได้รับสายฉุกเฉินจากทาง ISA ซึ่งสายฉุกเฉินนี้ก็ทำให้พวกบูนบูมเจอร์รู้ที่อยู่ของแคนนอนบอกและหยุดเขาเอาไว้ได้ทัน ก็ทำให้แคนนอนบอกแปลกใจว่าพวก ISA รู้ได้ยังไงกัน เรียกว่าจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่ซ่อนกันอยู่แน่นอน บูนบูมเจอร์ทุกคนก็ได้แปลงร่างเข้าต่อสู้ ซึ่งฉากแปลงร่างคราวนี้ไทยะก็ใช้ร่างบูนเรดวันวันนายออกมากันเลยทันที ทางด้านแคนนอนบอกก็ควบคุมพวกซันซีเตอร์ให้ทำตามคำสั่ง ส่วนตัวเองก็ได้หนีไป ซึ่งผมว่าพวกซันซีเตอร์ถ้าเอาจริงก็ไม่หมูกันเลยนะไทยะก็ได้บอกให้ซากิโตะที่เป็นคนที่เร็วที่สุดในทีมตามแคนนอนบอกกันไป และทุกคนก็มอบอาวุธประจำตัวเอาไว้ให้ แต่เอาจริงผมว่าแอบดูหอบเยอะกันไปหน่อยเหมือนกัน ซากิโตะที่เจอกับแคนนอนบอกเขาก็ได้รับข้อเสนอให้ไปจัดการกับวารุยโดสปินโดหัวหน้าของฮาชิเลียนแล้วก็ชวนมาให้ปกครองอวกาศร่วมกันแต่ซากิโตะบอกว่าเขาต้องการจะดูดอกไม้ไฟกับทุกคนเพราะตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วการที่เขาพบเพื่อนๆก็ทำให้ได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนและทุกคนที่มอบอาวุธให้กับเขาก็เป็นการบอกว่าทุกคนกำลังเชื่อใจซากิโตะตอนนี้ซากิโตะคิดว่าถ้าได้วิ่งไปพร้อมกับทุกคนเขาก็จะรวดเร็วที่สุดแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ซิ่งระเบิดกันที่สุดก็ทำให้แคนนอนบอกนึกถึงคำพูดของแมดเร็กซ์ที่เคยพูดเอาไว้ว่าจุดอ่อนของแคนนอนบอกก็คือที่เขายังช้าเพราะว่าเขาวิ่งอยู่คนเดียวซากิโตะจัดการกับแคนนอนบอกลงได้แต่เขาก็กะจะใช้ยารุคาขยายร่างของเดโคทราเดกับอิตาชะไปสู้กับบูนบูมเจอร์แต่ก็โดนยารุคาหักหลังกันซะก่อนทำให้เขาต้องออกโรงกันเองเหล่าบูนบูมเจอร์ต้องเจอกับ barrier ของแคนนอนบอกทำให้การโจมตีไม่สามารถเข้าถึงได้พวกเขาจึงต้องใช้การประกอบร่างแบบพิเศษที่รวบรวมพลังของบูนบูมคาทุกคันเอาไว้ด้วยกัน BAKUAGE Formation บูนบูม Full Throttle Edition และใช้ท่าไม้ตาย BAKUAGE Full Throttle Bazooka จัดการกับแคนนอนบอกและแจ็คกี้ฮอยๆไปพร้อมกันหลังจากจบการต่อสู้ทุกคนก็ได้มาร่วมชมดอกไม้ไฟแต่ก็ยังคงมีปริศนาที่ทิ้งเอาไว้ให้กับเราว่า ISA รู้ที่อยู่ของแคนนอนบอกกันได้อย่างไร ในตอนต่อไปไซบุชิราเบะได้ไปพบกับหัวหน้าของ ISA โทโคยาริ เออิจิโร่เพื่อรายงานเรื่องราวของบูนบูมเจอร์พวกเขาเอาชนะแคนนอนบอกและปกป้องความสงบสุขของโลกเอาไว้ได้ไทยะและทุกคนได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติพวกเขาพยายามทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความสงบสุขของเมืองนี้เช่นทุกๆวันแต่นี่มันจะใช่ความสงบสุขที่พวกไทยะคว้าเอาไว้ได้อย่างนั้นเหรอหรือนี่จะเป็นแค่ความสงบสุขจอมปลอมที่มีใครบางคนสร้างขึ้นความชั่วร้ายบางอย่างกำลังคืบคลานมาถึงในตอนความลับของจักรวาลไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเริ่มต้นเนื้อเรื่องช่วงใหม่ที่จะมาพร้อมกับผู้บริหารฮาชิเรียนคนใหม่ดิสเรสความน่าสนใจก็คือดูเกนบะจะรู้จักกับเขากันด้วยและทางฝั่งชิราเบะก็จะได้ไปเจอกับหัวหน้าของเธอที่ผมก็คิดว่าก็คงจะพูดถึงเรื่องราวในตอนนี้ที่ใครที่เป็นคนบอกตำแหน่งของแคนนอนบอกให้ซึ่งดูแล้วก็อาจจะเป็นปมของเนื้อเรื่องเพิ่มเติมขึ้นมากันแต่จริงๆจะว่าไปผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันตรงที่ปกติแล้วไรเดอร์กับเซนไตถ้าฝั่งไหนจบอีกฝั่งจะต้องเป็นตอน recap ซึ่งผมดูเนื้อหาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ recap กันหรือเปล่าและนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ 25 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรื่องราวช่วงถัดไปจะออกไปในแนวทางไหนแล้วเกนบะจะรู้จักกับผู้บริหารคนใหม่ดิสเรสกันหรือเปล่าก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ